ลูกที่6ก็จะเป็น ลูกที่7ก็จะฝึกการเล่นสายเป่า ความแม่นยำ ลูกที่8ลูกที่9แล้วก็ลูกเล็ก เนี่ยก็จะประมาณนี้แบบฝึกหัดทั้ง9ลูกเนี่ยมันจะฝึกมือของเราให้รู้จัก เล่น จุดนั้นจุดนี้ให้มันคล่องแล้วค่อยมาเล่นเป็นลาย แล้วก็มาเล่นเป็นลายนั้นลายนี้พอมือมันคล่องแล้วทำอะไรก็ง่าย
เอาหนึ่งสองสามหน่อยอาจารย์ทองมาที่นี่หมายความว่าเอาอย่างละสามก็ได้หนึ่งหรือห้าเอาสามก็ได้สามอย่างละสามถึงเก้าเนาะ
ได้ครับ ลูก2ลูก3ลูก4ลูก5ลูก6ลูก7ลูก8ลูก9